เอาขึ้น
ดาวขึ้นมา
ได้
ดาวดาว
เออไม่ได้ขึ้นตัวดูเลยเว้ย เอาขึ้นมาทั้งสองขาเอา เออขึ้นมา
มาขึ้นมา
เออเออขึ้นมาเออเอาบาดนี่เอาเอาเต้นบาดนี่
เต้นกัน
งัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดงัดถึงงัดถึงงัด
เห็นบอกมีนะอีแม่
เอาเอาเฮ้ยโชว์โชว์เฮ้ยงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดงัดถึงงัดเออ อ่าพอดี
เอาขอเชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ ลงมาชั้นล่างได้แล้วพระเจ้าค่ะ ลงมาเลยครับหนีเฮาหนีหนีหนีให้หมดหนีเอาของหนีให้หมด หนีให้หมดเฮาหนีให้หมด หนีให้หมด หนีให้หมดเฮาหนีให้หมด อุ้มหลาลงแน่อีพ่อ อีพ่ออุ้มหลาลงแน่ เอาเอาอีหลาอะลาอุ้มอะลาลงแน่อีพ่อ อ่าเอาเอาเอาเสียงเมียงลงมาลูก เสียงเมียง เสียงเมียงลงมาเสียงเมียง เออ เสียงเมียง เสียงเมียงครับ เสียงเมียงลงมาเสียงเมียงเอาละ ลงมาเสียงเมียงน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นเอาเสื้อผ้าเก่าห่มดูตากตากฝนนั่นลูก เสียงเมียงลงมาลูก สีถนนชัยไปแบกเสียงเมียงลงทะแม่ เออสีถนนชัยไปแบกเสียงเมียงลงทะแม่ ไปล้างมือออก เออเอาพ่อแบกแบกเออกอดเจียพ่อเออกอดกอดเอาขาคาบ เอาขาคาบพ่อ เออขี้หลังพ่อเอาขี้ เออ เออให้มันเศร้าปวดหลังปวดเอวเออ เอาน้องฟางไปนั่งลงให้น้องเหยียบลงมาดู เออคนสิลงทางฟังพุ่น
จะไปช่วยลีลาเสือ
เอา เอา โอ้ย นี่แหละใครว่าน้องดาวไม่กล้าลง หนูอยากให้ดูช็อตนี้จังเลย หนูอยากให้ดูช็อตนี้มากๆเอ้ยเขาอันนี้กดเสี่ยงเมียง สมกับ FC เอิ้นให้เสี่ยงเมียงอีหลีเด้อ เฮ้ยหนูเลยใจคอบดีฮ่าฮ่าเทพคัก ฮ่าฮ่าลีลานะลงง่ายแท้นะ
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสนใครเห็นต่างชื่นใจ